เคยลองจินตนาการถึงโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่ทำต่อเนื่อง สามสิบแปด ปีไหมครับ ไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่เป็นการทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ พอผมได้อ่านข้อมูลชุดนี้มา คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยคือ มันต้องใช้แรงผลักดันมหาศาลขนาดไหนกันนะ ที่จะสร้างบ้านหลังหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อให้มันเสร็จ แต่สร้างเพราะความเชื่อที่ว่าถ้าเมื่อไหร่เสียงค้อนเงียบลง เจ้าของบ้านจะต้องตาย
ประโยคที่ว่าสร้างเพื่อไม่ให้เสร็จนี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันขัดกับหลักเหตุผลของการสร้างทุกอย่างบนโลกเลย ซึ่งพอเรามองลึกลงไป มันไม่ใช่แค่เรื่องสถาปัตยกรรม แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา ความเชื่อ แล้วก็โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยครับ และนี่คือเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เรื่องราวของคฤหาสน์วินเชสเตอร์ หรือ Winchester Mystery House ในซานโฮเซ แคลิฟอร์เนีย จากบทความชื่อข้อความที่เราได้รับมา เราจะมาสำรวจกันว่าจากมรดกปืนไรเฟิลมูลค่ามหาศาล มันกลายมาเป็นคำสาปที่น่าสะพรึงกลัว และท้ายที่สุดก็ก่อกำเนิดเป็นสถาปัตยกรรมสุดประหลาดเพื่อหลอกผีได้ยังไง
สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องนี้มันเหมือนกับพายุที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ คือมีทั้งประวัติศาสตร์จริง โศกนาฏกรรมส่วนบุคคลที่บีบคั้นหัวใจ แล้วก็ความที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติที่เข้มข้นมากๆในยุคนั้น จนหลอมรวมออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้อย่างคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งมันทิ้งคำถามไว้ให้เราขบคิดเยอะมากจริง ๆ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของพายุลูกนี้กันก่อนเลย ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือ SarahWinchester เธอเป็นภรรยาม่ายของวิลเลียมเวิร์ธวินเชสเตอร์ ทายาทธุรกิจปืนไรเฟิลวินเชสเตอร์ครับ พอสามีเสียชีวิต เธอก็ได้รับมรดกก้อนโตชนิดที่ว่า เธอคือหนึ่งในผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ณ เวลานั้นเลย
ต้องขยายความเรื่องความยิ่งใหญ่ของธุรกิจนี้สักหน่อยนะคะ ในบทความระบุชัดเจนว่า ปืนวินเชสเตอร์ถูกขนานนามว่า the gun that won the West หรือปืนที่พิชิตตะวันตก ซึ่งมันไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงเลยนะ ปืนรุ่นนี้มันคือสัญลักษณ์ของการบุกเบิกดินแดนอเมริกาในยุคคาวบอยเลย มันอยู่ในมือของทั้งคนดีและคนเลว ทั้งนายอำเภอและโจร ทั้งทหารและชนพื้นเมือง มันเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์อเมริกาไปตลอดกาล ดังนั้นความมั่งคั่งของตระกูลวินเชสเตอร์จึงสร้างขึ้นมาจากความรุนแรงและการสูญเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมหาศาล
และดูเหมือนว่าราคาของความสำเร็จนี้จะย้อนกลับมาที่ครอบครัวของเธออย่างหนักหน่วงเลยนะครับ เพราะก่อนที่สามีจะเสียชีวิตไม่นาน ซาร่าก็เพิ่งสูญเสียลูกสาวคนเดียวไปตั้งแต่ยังเป็นทารก พอมาเสียสามีไปอีกคน เรียกได้ว่าเธอไม่เหลือใครเลยในชีวิต
อืม นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มดำดิ่งลงไปในความเชื่อส่วนบุคคลแล้วค่ะ ในทางจิตวิทยาเมื่อคนเราเจอกับโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเกินจะรับไหว สมองมักจะพยายามหาเหตุผลหรือรูปแบบบางอย่างเพื่อมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะการยอมรับว่ามันเป็นแค่ความโชคร้ายหรือเรื่องบังเอิญเนี่ยมันเจ็บปวดเกินไป สำหรับซาร่า เธอไม่ได้มองว่านี่คือเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
แต่เธอกลับเชื่อว่ามันคือคำสาปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เธอปักใจเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าครอบครัวของเธอกำลังถูกสาปแช่ง โดยวิญญาณของคนที่ล้มตายด้วยปืนวินเชสเตอร์ ที่ครอบครัวเธอผลิตขึ้นมา มันคือความรู้สึกผิดที่จับต้องไม่ได้ แต่มันกัดกินจิตใจของเธออย่างรุนแรง จนนำเธอไปสู่ทางออกที่คนในยุคนั้นนิยมกัน นั่นคือการปรึกษาคนทรงหรือร่างทรง
ซึ่งคำแนะนำที่เธอได้จากคนทรงนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด มันเหมือนเป็นคำพยากรณ์ที่กำหนดชะตาชีวิตที่เหลือของเธอทั้งชีวิตเลย
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่คำแนะนำธรรมดาธรรมดาแบบให้ไปทำบุญหรือสวดมนต์ แต่เป็นคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงและน่าขนลุกมาก จากข้อมูลในบทความ คนทรงบอกกับซาร่าว่า เธอต้องย้ายไปทางตะวันตก และสร้างบ้านหลังใหญ่ขึ้นมาเพื่อเป็นที่สถิตของเหล่าวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเหล่านั้น และมีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งที่ห้ามละเมิดเด็ดขาด
การก่อสร้างห้ามหยุดนิ่ง ถ้าเสียงค้อนเงียบลงเมื่อไหร่ เธอจะตาย โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียว มันเปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาลเลยนะครับ จากหญิงม่ายผู้เศร้าโศก กลายเป็นผู้ควบคุมโครงการก่อสร้างที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ที่น่าสนใจคือคำแนะนำนี้มันมอบเป้าหมายให้กับชีวิตที่ว่างเปล่าของเธออีกครั้งนะคะ แต่เป็นเป้าหมายที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวล้วนๆ ลองนึกภาพตามสิคะว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องได้ยินคือเสียงค้อนตอกตะปู และเสียงนั้นต้องดังต่อเนื่องไปจนกว่าจะหลับ มันคือการผูกชีวิตของตัวเองไว้กับเสียงก่อสร้างอย่างสมบูรณ์แบบ
แล้วเธอก็ทำตามนั้นจริงๆใช่ไหมครับ มันเริ่มขึ้นได้ยังไง
เธอทำตามอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ซาร่าย้ายไปที่ซานโฮเซ แล้วก็ซื้อบ้านไร่หลังหนึ่ง จากนั้นก็เริ่มโครงการต่อเติมทันที ซึ่งคำว่าต่อเติมอาจจะน้อยเกินไปด้วยซ้ำ มันคือการสร้างแบบไม่หยุดหย่อนจริง ๆ มีคนงานทำงานสลับกะกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใด ๆ ทั้งสิ้น การก่อสร้างดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งซาร่าเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง
รวมแล้วก็ สามสิบแปด ปีเต็ม
ใช่ค่ะ สามสิบแปด ปี
ๆ บ้านที่สร้างทุกวันเป็นเวลาเกือบ สี่ ทศวรรษ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง และที่น่าทึ่งที่สุดในข้อมูลที่เราได้มาก็คือ การก่อสร้างทั้งหมดนี้ไม่มีพิมพ์เขียวเลยแม้แต่แผ่นเดียว
ประเด็นเรื่องไม่มีพิมพ์เขียนนี่สำคัญมากค่ะ เพราะมันบอกเราว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ถูกออกแบบด้วยหลักเหตุผลทางสถาปัตยกรรม แต่ถูกออกแบบตามอารมณ์ความรู้สึก และความเชื่อของซาร่าแบบวันต่อวันเลย ว่ากันว่าทุกเช้าเธอจะร่างแบบคร่าวๆ ลงบนกระดาษเช็ดปาก แล้วก็ยื่นให้หัวหน้าคนงานไปทำตามนั้นเลย บางวันอาจจะสั่งให้สร้างห้องเพิ่ม บางวันก็สั่งให้ทุบทิ้ง มันคือการด้นสดทางสถาปัตยกรรมที่ยาวนานและสิ้นเปลืองที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวที่น่าขนลุกนั่นคือ ทำให้ผีหลงทาง แต่เดี๋ยวนะครับ ผมมีคำถามที่คาใจอยู่นิดหน่อย ถ้าเราพูดถึงวิญญาณหรือผี ตามความเชื่อทั่วไป พวกเขาก็น่าจะลอยทะลุกำแพงได้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้องสร้างทางเดินวกวนหรือกับดักต่างๆ ให้พวกเขาหลงทางด้วยล่ะครับ หรือว่าความเชื่อเรื่องผีในสมัยนั้นแตกต่างออกไป
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือจุดที่น่าสนใจของเรื่องนี้เลย คือมันสะท้อนให้เห็นกฎของโลกวิญญาณในจินตนาการของซาร่าเอง อาจเป็นไปได้ว่าในความเชื่อของเธอ หรือตามที่คนทรงบอกมา วิญญาณอาจจะยังคงยึดติดกับโครงสร้างทางกายภาพของโลกมนุษย์อยู่ พวกเขาอาจจะต้องเดินผ่านประตู ใช้บันได หรือเดินตามโถงทางเดินเหมือนคนปกติ บ้านหลังนี้จึงถูกสร้างขึ้นตามกฎชุดนั้น มันคือการสร้างเขาวงกตขนาดมหึมา เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น โดยใช้กฎที่เธอตั้งขึ้นมาเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการสร้างโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อรับมือกับสิ่งเหนือธรรมชาติ โห ยิ่งฟังยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลย ในบทความก็มีตัวอย่างความแปลกประหลาดของสถาปัตยกรรมในบ้านหลังนี้อยู่หลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมอ่านแล้วทึ่งมากคือ บันไดสู่ความว่างเปล่า คือเป็นบันไดที่สร้างขึ้นไปเรื่อยๆ พอเดินไปจนสุดทางก็เจอกับเพดานตันๆ ไปต่อไม่ได้
มันคือการสร้างทางตันที่ขัดกับความคาดหวังโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองจินตนาการว่าถ้ามีอะไรกำลังไล่ตามเรามา แล้วเราวิ่งขึ้นบันไดไปอย่างมีความหวัง แต่กลับเจอทางตันแบบนี้ มันคือการเล่นกับจิตวิทยาของผู้ไล่ล่าทำให้เกิดความสับสนและเสียเวลา ซึ่งก็คือเป้าหมายหลักของบ้านหลังนี้นั่นเอง
อีกอันที่น่ากลัวกว่านั้นอีกคือ ประตูที่เปิดไปเจอเวล คือเป็นประตูที่อยู่ชั้นบนของบ้าน ซึ่งปกติเราเปิดไปก็ต้องเจอห้องหรือระเบียงใช่ไหมครับ แต่ประตูบางบานในบ้านวินเชสเตอร์ พอเปิดออกไปไม่มีอะไรเลยครับ เป็นอากาศว่างๆ ก้าวออกไปก็ร่วงลงไปที่ส่วนชั้นล่างทันที อันนี้มันคือกับดักชัดๆเลย
ชัดเจนมากค่ะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความปลอดภัยหรือความสะดวกสบายของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย มันคือการออกแบบที่จงใจให้เป็นอันตราย ซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าเป้าหมายของมันอยู่เหนือเหตุผลของคนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่สะท้อนความเชื่อของซาร่าอยู่ทั่วทั้งบ้านด้วยนะคะ อย่างเช่นความหลงใหลในเลข สิบสาม
อ๋อ ใช่ครับ ในบทความก็มีพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน ว่ากันว่าในบ้านมีหน้าต่างหลายบานที่มีกระจก สิบสาม แผ่น มีบันไดที่มี สิบสาม ขั้น หรือแม้กระทั่งห้องน้ำก็มีถึง สิบสาม ห้อง ซึ่งเลข สิบสาม ในวัฒนธรรมตะวันตก มักจะถูกมองว่าเป็นเลขโชคร้าย แต่สำหรับซาร่า มันอาจจะมีความหมายอื่นซ่อนอยู่
อาจจะเป็นไปได้ว่า เธอใช้เลข สิบสาม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย มาเป็นเหมือนเครื่องรางป้องกันสิ่งชั่วร้ายอีกทีนึง หรืออาจจะเป็นการแสดงความเคารพต่อวิญญาณ สิบสาม ดวงแรกที่เธอเชื่อว่ากำลังตามอาฆาตเธออยู่ก็ได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นศูนย์กลางของความเชื่อทั้งหมดในบ้านหลังนี้ ก็คือห้องซีออนส์หรือห้องทรงเจ้า
ห้องนี้เองสินะครับที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการของการก่อสร้างทั้งหมด
ว่ากันอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มีเรื่องเล่าว่า ทุกๆ คืนตอนเที่ยงคืน ซาร่าจะเข้าไปในห้องนี้คนเดียว เพื่อติดต่อกับวิญญาณ และรับคำสั่ง ว่าในวันรุ่งขึ้นจะต้องสร้างหรือต่อเติมอะไรต่อไป นี่อาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมบ้านถึงไม่มีพิมพ์เขียว เพราะแผนการก่อสร้างมาจากโลกวิญญาณโดยตรงในแต่ละคืนนั่นเอง
โห พอได้ยินแบบนี้แล้ว ทุกความแปลกประหลาดในบ้านมันดูมีที่มาที่ไปขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทั้งทางเดินที่วกวนเหมือนเขาวงกตประตูหลอก บันไดตันๆ หรือหน้าต่างที่เปิดเข้าไปเจอกำแพงอีกชั้น ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นผลพวงมาจากคำสั่งที่เธอได้รับในห้องนั้นทุกคืน
ถูกต้องค่ะ มันทำให้คฤหาสน์วินเชสเตอร์ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนทางกายภาพของสภาพจิตใจที่หวาดระแวง สับสน และต้องต่อสู้กับความกลัวอยู่ตลอดเวลาของซาร่าเอง ความซับซ้อนวกวนของตัวบ้าน ก็อาจจะเป็นภาพจำลองความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในใจของเธอนั่นแหละค่ะ
และแน่นอนว่า เรื่องราวที่ทั้งลึกลับและน่าทึ่งขนาดนี้ ก็ต้องกลายเป็นที่สนใจของผู้คนในยุคต่อมาอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ความแปลกประหลาดของคฤหาสน์วินเชสเตอร์ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัฒนธรรมสมัยใหม่ โดยเฉพาะในวงการภาพยนตร์
มันคือวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับการสร้างเรื่องราวสยองขวัญเลยค่ะ เพราะมีครบทุกองค์ประกอบ ทั้งบ้านโบราณหลังใหญ่ที่ดูน่ากลัว ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม และปริศนาเรื่องคำสาปที่ไม่มีใครให้คำตอบที่แท้จริงได้
ใช่เลยครับ ในบทความก็มีการอ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่อง Winchester ที่ออกฉายในปี สองพันสิบแปด นำแสดงโดยเฮเลนเมียเรน ซึ่งก็เป็นการตีความและพยายามถ่ายทอดประสบการณ์ของซาร่า ว่าในแต่ละคืนที่เสียงค้อนยังคงดังอยู่ เธอต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างในบ้านที่เป็นเหมือนเขาวงกตสำหรับกักขังวิญญาณหลังนี้
ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งกว่านั้นคฤหาสน์หลังนี้จึงไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก แต่มันคืออนุสรณ์ที่จับต้องได้ของความเชื่อ ความกลัว และความเศร้าโศกอันมหาศาลของคนคนหนึ่ง โครงสร้างที่แปลกประหลาดทุกตารางนิ้วของบ้าน คือหลักฐานที่สะท้อนสภาพจิตใจของซาร่าออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุด
ผมว่ามีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือการก่อสร้างที่ไม่หยุดหย่อนนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การทำตามคำสั่งของคนทรงอย่างเดียวก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นวิธีรับมือกับความเศร้าของเธอเองด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และนักจิตวิทยาหลายคนก็มองในมุมนี้เช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจทางจิตวิทยาก็คือ การก่อสร้างที่ไม่หยุดหย่อนนี้ อาจเป็นเหมือนพิธีกรรมเพื่อรับมือกับความเศร้าค่ะ ในเมื่อเธอไม่สามารถควบคุมความตายหรือการสูญเสียได้ เธอจึงหันมาสร้างสิ่งที่เธอควบคุมได้ขึ้นมาแทน นั่นก็คือการสั่งให้ช่างทุบ สร้างหรือต่อเติมบ้านไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เสียงค้อนที่ดังอยู่ตลอดเวลา อาจไม่ใช่แค่การขับไล่วิญญาณ แต่อาจเป็นเสียงเดียวที่ช่วยกลบความเงียบและความเจ็บปวดในใจที่น่ากลัวกว่านั้นก็เป็นได้
เป็นการสร้างความวุ่นวายภายนอก เพื่อกลบความวุ่นวายภายในใจตัวเอง ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น ไปสู่โปรเจกต์ที่จับต้องได้ และไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่ยังมีอะไรให้สร้าง เธอก็ยังมีเป้าหมายในชีวิต และไม่ต้องจมอยู่กับความสูญเสียในอดีต
เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของคฤหาสน์วินเชสเตอร์กันมาอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งก็คือเรื่องราวของ SarahWinchester หญิงม่ายผู้ได้รับมรดกจากธุรกิจปืนไรเฟิลที่มาพร้อมกับความเชื่อเรื่องคำสาปและความรู้สึกผิดอันใหญ่หลวง สิ่งนี้นำไปสู่การสร้างบ้านแบบไม่มีวันหยุดยาวนานถึง สามสิบแปด ปี จนเกิดเป็นสถาปัตยกรรมสุดประหลาดที่เต็มไปด้วยกับดักและทางตัน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อหลอกล่อวิญญาณ หรืออาจจะเป็นการหลอกล่อความเศร้าของตัวเอง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามสำคัญที่บทความได้ทิ้งท้ายเอาไว้ได้อย่างน่าขบคิดมากค่ะ เป็นคำถามที่เป็นแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลย
เป็นคำถามที่จี้ใจดำของเรื่องราวทั้งหมดเลยจริง ๆ
ใช่ค่ะ คำถามนั้นก็คือ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพราะซาร่ากำลังพยายามหนีจากวิญญาณจริง ๆ หรือว่าแท้จริงแล้ว เธอแค่หลงทางอยู่ในความเศร้าโศกของตัวเองกันแน่ บ้านหลังนี้คือคุกที่ใช้ขังวิญญาณ หรือเป็นคุกที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อขังความทุกข์ของตัวเองเอาไว้
อาจจะไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริงของคำถามนี้ได้ตลอดไปนะครับ แต่คฤหาสน์วินเชสเตอร์ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่ซานโฮเซจนถึงทุกวันนี้ ก็เปรียบเสมือนหลักฐานทางกายภาพ และปริศนาชิ้นใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้ร่วมกันค้นหาความหมายกันต่อไป ว่าตกลงแล้วบ้านหลังนี้คืออนุสรณ์สถานแห่งความกลัว หรืออนุสรณ์สถานแห่งความเศร้ากันแน่